พูดภาษาสวีเดนดม
Taste taste.
ว้าย
Not start.
วันนี้เรามีเมนูข้าวผัดแหนมนะคะเนี่ยค่ะเครื่องเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ
เริ่มซื้อแตงมาให้บัดนี้
ลืมซื้อแตงมา แตงกินกับข้าวผัดแหนมติ
<laughs>
โอ้ ลืมซื้อแตงแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามีถั่ว อุ้ยลุงพรต้องปลูกแตงแล้วแหละเอาไว้กินกับข้าวผัด
มันยังไม่มีที่
ยังไม่มีที่
ที่ไม่เพียงพอ
โอ้ยบอกให้ซื้อที่เพิ่มที่จะซื้อเมล็ดมา
อืม
พี่กำภูคะขอที่ปลูกแตงหน่อยค่ะ
<laughs>
ที่ปลูกแตง
ใช่ค่ะขออีกสักสองไร่อะค่ะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยเราโละต้นกล้วยตรงนี้เลยนี่
โละต้นกล้วย
เออ
โละดงกล้วยแล้วทำเป็นแปลงผักเลยคราวนี้
เนาะแต่จะไม่มีกล้วยกินเหรอ
อืม
กล้วยก็ปลูกริมบ่อ
กล้วยก็ริมริมรอบๆนี่ไง
นะ
กล้วยตองเราเราปลูกกล้วยใส่ตอง
อืม
ก็ปลูกกล้วยตองแล้วนะ
กล้วยตองเอาแล้วไม่มีกล้วยน้ำว้าเหรอลุง
มีครับมี
โอ้มีออเดอร์มาเยอะอยู่นะวันนี้
ออเดอร์อะไรจ๊ะ
มะเขือเหลืองมะละกอกล้วย
เออ
กล้วยเยอะไหม
เป็นไงล่ะ
กล้วยเยอะอยู่นะพี่พร
โอ้เยอะอยู่กล้วยเราก็เยอะ
สงสัยจะต้องหาที่เพิ่มจริงๆแล้วล่ะ
เอ่อ มะละกอส้มตำมะละกอฮอลแลนด์มะเขือเหลืองเก็บหมดเลยนะมะเขือเหลือง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่ขอไปตล
มะเขือเหนียวอะนะ
จ้า
เก็บพรุ่งนี้เลย
งั้นงั้นเดี๋ยวขอไปไอ้นี่ก่อนขอไปตลาดแป๊บ
ไปไม่ได้
ไปหาที่เพิ่มไง
อ๋อนึกว่าจะไปซื้อกล้วยมา
ไม่ไปซื้อ ไปซื้อลอตเตอรี่สักใบ
โอ้ โอ้สิได้ปลูกวะเนาะ อ้าว โขกกระเทียมค่ะ
ไปได้เสื้อที่ไหนมานี่
เอา
เดี๋ยวอะไรวะ
เทคโนเลย
อะไรวะ เทคโนเลยคุณเด
ว่าเป็นเด็กเทคโนบ่
ป้าคือเป็น
เด็กช่างตัวเนี่ย
เทคโนเลยจังไดเนี่ยพญาแหวงไปได้มาจังได
เอาก็ได้มาจากเขาให้แล้วเนาะ
ฮะ
เขาให้
หืม
ปะโท
พ่อไปเรียนเป็นเด็กช่างบ่นี่
อืม
ฮะเป็นพ่อทุกสถาบันได้นี่
เออ
เฮ้
<laughs>
อยากอีออหอมกอดออดอ่อนก่อนสินอนเหมือนแฟน
อันนี้หนูซื้อมาฝาก
เอา
ของเราไม่มี
ก็นั่นไง
ยังไง
นั่นน่ะลูกใหญ่แม่ได้มึงหอยต้นต้นตัวว่าท่านมีคนตัดคนยังไง
ห้อยอ้นต้นติ
อืมนั่นนะหอยต้นนั่นนะ
โอ้โห เฮ็ดเบิดดีเลยบ่
เบิดนั่นแล้ว
<laughs> เราไม่มีปัญหานะคะแหนมหมูของเราเจ็ดห่อเลยค่ะใหญ่ๆแน่นๆเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ค่ะแหนมหมู ก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะความเปรี้ยวก็จะชะลอชะลอไปเรื่อยๆแต่ว่าข้างนอกก็จะเปรี้ยวเร็วใครชอบเปรี้ยวแต่ว่า ข้าวผัดเนี่ยมันต้องใช้แหนมเปรี้ยวนะคะโอ้เยอะแล้วอ่ะพี่เพชร
ใช่เยอะนะนี่
เยอะนะเนี่ยนึกว่าจะโอ้โหนี่สี่ก้อนยังเต็ม โอ้เยอะเยอะ
นะ
เยอะเยอะ เดี๋ยวดูก้อนที่ยังตอนไม่บี้นะคะเดี๋ยวออกมาดู
นี่
ดูขนาดเขานะดู ของเราก็จะมีหนังใช่ไหม
จะมีหนัง
อืมโอ้สวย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  นี่คือแหนมหมูธรรมชาติไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็ไม่แต่งสีด้วยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป เราจะผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ หอมมาก ไม่รู้หอมกระเทียมหรือหอมแหนม
แหนมเริ่มสุกใส่ไข่เลยจ้ะ เอาไข่กับแหนมคั่วคู่กันรอให้ไข่สุก ให้มัน แห้งนิดนึงค่ะ พอเริ่มแห้งใส่ข้าวเลย โอ้ ดูเหมือนจะ balance กันเนาะ
พอไหม
ปึ๊บ
ใหญ่มาก โอ้ข้าวเยอะอ่ะ
ใส่ซอส
ปรุงรสนะคะ ทุกอย่างกะกะเอานะคะคุณผู้ชม
กะกะ
ใส่ใส่เข้าไปเถอะค่ะคุณผู้ชม น้ำตาล แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะเพราะแหนมเรามีรสชาติแล้วนะคะ แหนมเรามีรสชาติอร่อยอยู่แล้วค่อยๆปรุงนะคะ เพื่อสีสันที่สวยงามเพื่อสีสันที่สวยงามค่ะเราก็จะใช้ซีอิ๊วดำนะคะ
อันนี้ใช้หอมแขกหอมใหญ่ไม่มี
จริงๆใช้หอมใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ก็ใช้ได้หอมมะเขือเทศ
หอมแขกก็อร่อยเอาสวยขึ้นเลย จะเห็นว่าแม่ครัวเขาไม่ตวงเลยนะ แล้วต้องชิมไหม
ไม่ต้องชิมเลยจ้ะ
ไม่ต้องชิมเรียกว่าประสบการณ์ล้วนๆเลยนะคะ
เป๊ะ
เออ เวลาทำข้าวกล่องก็ทำเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เรียบร้อย
ตามด้วย
สุดท้ายหอมซอย
สวยเลยทีเนี้ยหน้าตาดีเลยอ่านี่คือข้าวผัดแหนมนะคะ
ขายขายสด
แหนมหมูแม่ทองนาคทำเมนูนี้ก็อร่อยนะคะถ้าทำแบบกินสักสามคนสี่คนนะคะแม่ครัวเพชร
อ่า สี่คนใช้สองก้อนก็พอ
อืมแล้วก็อีกห้าก้อนแล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะคะนี่อีกหนึ่งเมนูที่แนะนำค่ะอือหือ
ใช่
มาครับพี่น้อง โอ้โห นี่ได้แล้วได้แล้วนั่นใช้อันนี้ใช้อันนี้เออ
อื
จำปั๊บ
มค่ะ
แจ่มจริง
มีฟันนะ
นี่
มะนาวฝานไว้นะนะไม่ช่วย
แล้ว
มะนาวพริกน้ำปลาพร้อม
มาลุยโอ้โหเอ่อถ้ามันอ่อนเค็มยังไงก็นี่ไงครับ น้ำปลาพริกเขาทำไว้อยู่แล้วครับ เพราะว่า
เรื่องราวของอ่อนเค็มเป็นยังไงอะคะ
อ๋อ มันมีสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่ออ่อน สามีชิม เสร็จแล้วก็บอกภรรยา อ่อนเค็ม ภรรยาก็เทใหญ่เลยน้ำปลา อ่อนเค็ม เทเทอ่อนเค็ม เทอีอ่อนกูเค็ม เอาใครสนใจ
โอ้พี่เพชรอร่อยครับผม
อร่อยอะแจ็ค
โอ้ย
ไม่ได้ชิมเลยนะพอดีเลยเหรอ
กินแล้ว
เอ้ยมาลุมมาตุ้มตรงนี้หน่อยมาขยับมา
อืม
พอดีไหม
นี่น้ำปลาพริกอยู่นี่
ต้องการความเผ็ดก็พริกเลยนะคะพริกสวนเลยนะ
เติมน้ำปลาพริกหน่อยพอดี
อืมรอแล้วเป็นอาหารมือง่ายๆ ลองเอาไปทำดูนะฮะแหนมจากร้านแม่ทองนาคแหนมหมู น้ำพริกนรกปลาย่าง นี่ นี่ อ่ะ ลองดูถ้าใครชอบแนวนี้
พอยัง
แจ็คลอง
หอมหอมปลาย่าง
หอมปลาย่าง หอมหอม
ผักบุ้งไฟแดงกำลังในกระทะนะอืมเอาโหผักบุ้งลุงพรลงกระทะแล้วค่ะนี่อุ้ยได้เยอะอยู่นะใครจะบอกว่าได้จานเดียวมันน่าจะได้สองจานนะเนี่ยวันนี้เราไม่มีเต้าเจี้ยวเพราะว่าไม่ค่อยได้ผัดนะคะมันจะอร่อยไหมคะแม่ครัว
ผัดในดอก
ผัดในดอกไม่มีเต้าเจี้ยวโอ้อาแต่ว่าของสดของลุงพรยังไงก็อร่อย
น่าจะอร่อย
เออเพราะว่าเต้าเจี้ยวซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เสียต้องใส่ตู้เย็นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออเต้าเจี้ยวต้องใส่ตู้เย็นนะคะ
เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ไง
ใช่แต่นี้เรามีสวนผักบุ้งแล้วสงสัยต้องซื้อเต้าเจี้ยวมาใส่ตู้เย็นไว้ละ
อ่าต้องต้องซื้อละ แต่ขวดเล็กพอ
ได้เดี๋ยวซื้อเต้าเจี้ยวมานะคะโอ้โหดูค่ะผักบุ้งค่ะไฟไม่แดงนะคะวันนี้เนาะ วันนี้มีพี่หนิงนะคะ มาจากสวีเดนนะคะ มาเยี่ยมถึงสวนเลยค่ะ นี่ค่ะ พร้อมกับแฟนของแกนะคะ เป็นชาวสวีเดนกำลังคุยกันเรื่องผักไทย ผักไทยในสวีเดน มันแพงขนาดไหน พี่หนิงเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ ไปดูนะคะ เปรียบเทียบ
นี่
อันนี้คือ long bean นะคะ ก็คือถั่วฝักยาวกำนี้เท่าไหร่คะพี่หนิง
ถ้ากำใหญ่ขนาดนั้นอยู่สวีเดนประมาณสามร้อยไทยค่ะ
โอ้โห
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทมะละกอโลละห้าร้อยค่ะ
เฮ้ยเราปลูกผักส่งไปสวีเดนกัน
มะละกอแล้ว <laughs>
คุณกำภูกำนั้นอ่ะร้อยแปดสิบค่าเครื่องพันหนึ่ง
ค่าเครื่องอีกพันหนึ่งด้วย
โอ้ย
ไอ้กล้วยหวีละห้าร้อยค่ะ
เน่ของเรามีมะเขือ
นี่กล้วยกล้วยหวีนี้ห้าร้อยแต่เราขายยี่สิบห้าบาท
มะมะมะเขือที่โน่นห้าลูกห้าลูกร้อยห้าสิบไทยค่ะ
ลูกร้อยห้าสิบ
มะเขือลายเนี่ยเหรอฮะ
มะเขือค่ะมะเขือเปราะมะเขืออะไร
มะเขือเปราะอืม
แพงมากค่ะคุณรัชนี
อันนี้มะเขือภาษาสวีเดนว่าอะไร
Eggplant ไม่ไม่ไม่ภาษาอังกฤษ
Eggplant
eggplant ภาษาสวีเดนพี่ไม่รู้
เอ่อ
Eggplant แล้ว long bean
eggplant อ่ากระเจี๊ยบล่ะกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบพี่ลืม
กระเจี๊ยบ
ฮะ
ขวัญข้าว
พี่รู้แต่มะเขือ eggplant
ขวัญข้าวเคยไปอยู่สวีเดนจำจำชื่อ ผักได้ไหม
Aldrig sett innanför, ja. Aldrig sett.
อ่า
ไม่น่าจะมีนะ
มีมีมีจากไทยค่ะ
Aldrig sett, aldrig sett.
อ๋อมีแต่ว่าเขาไม่มีชื่อเรียกภาษาสวีเดนแน่เลย
เขามีแต่ภาษาอังกฤษคุณ
This this is สตอแล้ว <laughs> สตอ
สตอสตอ
Not in Sweden, not in Europe.
มันเป็นพืชจำจำพวกถั่วประเทศเขา
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นถั่วไปหมดเลยใช่ไหม
ค่ะเรียกเป็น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 แบบเป็น
Vad är det för något, säger jag?
peanut นะคะ
อ๋อเป็น peanut อ๋อ
ถ้าเป็นฝักฝักเขาจะตระกูลถั่วไปเลยค่ะ
Säger
อ๋อสตอนี่จะเรียกเป็นสกุลถั่วนะคะ
ตระกูลถั่ว peanut ค่ะ
พี่หนิงเก่งภาษาอังกฤษเป็นอดีตอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะคะ
ยูทูบเบอร์ไม่ออกมาสักหน่อยล่ะครับถ้ามายืนอยู่ไกลมันจะได้ยินเห
ไปเจอภาษาสวีเดน I am
ฮะ
รอครับคุณยูทูบเบอร์
ไม่ใช่ก็คุยกับพี่หนิงอยู่
Säger
อ๋อ
Vad är det för något?
อาสตอ for from South Thailand
South Thailand
อ่า
very good.
ลองชิม <laughs> อ่ะพี่พี่ขวัญข้าวคอยแปลให้แกหน่อยนะเผื่อแกกินไม่ได้
เดี๋ยวเอาลูกใหม่ดีกว่าที่มัน
Man kan äta.
อยู่ โรงเรียน
Jag kan äta mamma.
อุ้ยเป็นภาษา
Men inte stark.
พูดภาษาสวีเดน
Not not start.
นี่
ไปอยู่กับลูก
ดม
โอ้ยเป็นวัด
Taste taste.
เทส
เพชรพี่ปั๊บเวลาปั๊บเวลาปั๊บเวลา
วะ วะ วะ
เพราะ ว่าอยู่โน่นเป็นช่อง
Inte starkt.
แข็งมาบ้านเรามันร้อนอ่ะพี่
Not start.
Påminner om bönor.
Ja.
Beans.
แกแกว่าไงนะ
Same bean
Mm.
Same bean เออคล้ายๆถั่ว
คล้ายๆถั่ว
คล้ายๆถั่ว
Som bönor.
เขาเขาเรียกตระกูลถั่วหมดเลย
เออเอาสิ
ตระกูล peanut
ต้องเอาอย่างนี้ต้องเอาแจ่วบองมาให้จิ้มลองดู
Samma som... Säga,
โอ้
นะ
samma som bönor.
เดี๋ยวจะยายใจร้าย
กินเผ็ดไม่ได้
คุณรัชนีเห็นไหมฝรั่งกินสตอเขาบอกมันมันเหมือนตระกูลถั่วกินกินถั่วบ้านฉันถั่ว
เออ
อ๋อ
Samma som bönor.
นั่น bönor แปลว่าถั่วค่ะ
แกกินสตอ
อื
บ้านเขา
อ๋อ burner
ม
Sweden, bönor.
Bönor ก็คือ peanut นั่น
burner
อืม
แหละค่ะคุณรัชนี
อืม
อันนี้ ลองลองชิมอันนี้ ไหม
long bean ถั่วฝักยาว
ลองชิม
Äta.
ลอง
test test
Taste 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 long bean
เอาเลย
กินถั่วฝักยาวดูนะคะ หวานแน่เลย
อืมอ่ะ <laughs>
โอ้คือ
Ja, ja. Lung, Lungbön, Lungbean, Lungbean.
เยอะเยอะ Long bean ก็คอลงเบอร์ภาษาสวีเดน
อืมลงเบอร์ลงเบอร์สวีเดน
Long เบอร์ Long bean คือถั่วฝักยาว
Lungben.
อืม
Long เบอร์ก็คือถั่วฝักยาวนะคะ
ส่วนกระเจี๊ยบนี่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี
ลืมลืมค่ะ
ลืม <laughs> ตอนอยู่เมืองไทยเป็นอาจารย์สอนใช่ไหมคะ
ภาษาอังกฤษค่ะ basic
สอนภาษาอังกฤษเลย
basic English
อ่า
I am
Basic English
สอนเด็กๆอ่า
English teacher When I go Swedish I talk Swedish very difficult ไปเจอภาษาสวีเดนหงายหลังทวน
อ่า
อื ม แต่ไปอยู่กี่ปีคะพี่หนิง
อุ้ยพี่ได้สัญชาติสิบห้าปีที่แล้ว
อ๋อโอ้ก็ได้คล่องปรือเลย
อืมเป็นสัญชาติเรียบร้อยแล้วนะ
พี่
ค่ะ
บินไปบินมาค่ะ ยังกับนก
ค่ะ
ขอนข้าวนี่เป็นลูกสาวใช่ไหม
ลูกสาวคนโตค่ะเด็ก
มีลูกสาวกี่คนเนี่ย
ลูกสาวคนเดียวค่ะ
อ
อ๋อเหรอ
เด็กปืระทายค่ะ
ม
เด็กบ้านหนองปะนาม
เกิดบ้านน้องประนามเลย
อุ้ยคนบ้านเดียวกัน
คนโคราชบ้านเองแต่มาซื้อบ้านอยู่พฤกษ์สิริในระหว่าง
Honung.
อ่าฮะ
มาเพชรบุรีก็จะอวดน้ำตาลเพชรบุรีนะคะ
อ่าฮะอวดน้ำตาลเพชรบุรี
ให้คุณสเวนสันชิม
คุณสเวนสารกำลังชิมน้ำตาลเพชรบุรี
อ่า
Nästan som honung.
แกบอกว่า look like อ่าเหมือนน้ำผึ้งภาษาสวีดิชแก
อืม
เออ
Honung, nästan som honung hemma.
เดี๋ยวแกเหมือนเหมือนน้ำผึ้งเลย เหมือนน้ำผึ้ง
Sweet.
Look like honey เลยนะ
Look like honey
Thank you, thank you.
ครับครับ
Nästan som honung.
Yeah you you can say look like uh, the honey แล้วก็คนเราก็ทะเบียนรถคนโคราช
บ๊ายบาย
ครับ
กันเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
Kaffe och klapp.
ขอบคุณครับ <laughs> กลับแล้วนะคะก็
เดี๋ยวไปโคราชต่อ
บาย
บา
อ่าบ๊ายบาย
ย อ่า
อ๋อ แม่พี่หนิงกับครอบครัวน่ารักมากเลยนะคะ มารอบนี้เนี่ยมาสั่งของเลยเยอะใช่ไหมพี่เพชร เอาอะไรไปบ้างอะ ซื้อทุกอย่าง อ๋อ บางส่วนก็จะกินที่โคราชเดี๋ยวแกจะไปโคราชนะคะ เป็นคนประทายเดินเนี่ยค่ะ
ค่อยๆขับไป
เขาเป็นคนประทายบ้านเดียวกัน โคราชบ้านเอง แล้วก็เขาก็จะไปกินที่โคราชบางส่วน แล้วก็บางส่วนก็จะเอาไปสวีเดน ไปแล้ว
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามยำบุญ ซอยอุดหนุนแน่ลาบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือ